ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง ความเป็นเลิศ วัฒนธรรมแห่งราชอาณาจักรของเรา และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม ดาเนียลบทที่ หก ข้อที่ สาม แล้วดาเนียลคนนี้ก็มีชื่อเสียงกว่าอภิรัฐมนตรีอื่นๆ และอุปราชทั้งหลาย เพราะวิญญาณเลิศสถิตกับท่าน และกษัตริย์ทรงมีแผนจะแต่งตั้งท่านให้ครอบครองราชอาณาจักรนั้นทั้งหมด พี่น้องคะ ในอาณาจักรของพระเจ้า ความเป็นเลิศคือวัฒนธรรมของเรา เราไม่ได้มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ แต่เราทำสิ่งที่เป็นเลิศ ความเป็นเลิศคือธรรมชาติของพระบิดา และเพราะเราบังเกิดจากพระองค์ เราจึงแสดงออกถึงธรรมชาติเดียวกันนี้ในทุกสิ่งที่เราทำ ความเป็นเลิศทำให้คุณโดดเด่น ทำให้คุณอยู่เหนือคนธรรมดา และทำให้คุณได้เปรียบที่ทักษะเพียงอย่างเดียวไม่สามารถให้คุณได้ พี่น้องคะ การที่ดาเนียลได้รับการยกย่องเหนือเพื่อนร่วมงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับทักษะ การเมืองหรือเส้นสายเพียงอย่างเดียว แต่มันคือวิญญาณแห่งความเป็นเลิศในตัวเขา แล้วดาเนียลคนนี้ก็มีชื่อเสียงกว่าอภิรัฐมนตรีอื่นๆ และอุปราชทั้งหลาย เพราะวิญญาณเลิศสถิตกับท่าน และกษัตริย์ทรงมีแผนจะแต่งตั้งท่าน ให้ครอบครองราชอาณาจักรนั้นทั้งหมด ดาเนียลบทที่ หก ข้อที่ สาม วิญญาณเดียวกันนี้อยู่ในตัวคุณ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในตัวคุณ ความเป็นเลิศหมายถึงลักษณะนิสัย ความสม่ำเสมอ และความโดดเด่นในการทำงาน และทัศนคติของคุณ พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกให้คุณเป็นคนธรรมดา พระองค์ทรงเจิมคุณไว้เพื่อส่องแสง เพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามกล่าวว่า ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง คุณถูกเรียกมาสู่พระสิริและคุณธรรม คุณธรรมหมายถึงความเป็นเลิศ ดังนั้นไม่ว่าจะในการรับใช้ ธุรกิจ วิชาการ หรือในชีวิตประจำวัน จงสำแดงความเป็นเลิศ จงให้สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในวิสัยทัศน์ คำพูด รูปลักษณ์ภายนอก วิธีที่คุณจะปฏิบัติภารกิจ และความตรงต่อเวลาของคุณ พี่น้องคะ จงแสดงความแม่นยำ ความขยันหมั่นเพียร และความโดดเด่น อย่าแก้ตัวให้กับคนธรรมดา จงเป็นเลิศ จงทำดีที่สุด ไม่ใช่เพราะมีคนเฝ้าดู แต่เพราะคุณเป็นตัวแทนของอาณาจักร คุณคือความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ และความเป็นเลิศเป็นส่วนหนึ่งของความชอบธรรม ทุกภารกิจคือโอกาสที่จะแสดงออกถึงความเป็นเลิศของพระเจ้านั้น ดังนั้นจงมีความละเอียด รอบคอบ ขยันหมั่นเพียร เชื่อถือได้และโดดเด่น ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณแห่งความเป็นเลิศ ที่กำลังทำงานอยู่ในข้าพระองค์ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ทำงานด้วยความแม่นยำ ความขยันหมั่นเพียร และความโดดเด่น ข้าพระองค์เป็นตัวแทนอาณาจักรของพระองค์ อย่างถูกต้องและเปี่ยมด้วยพระสิริ ชีวิตและงานของข้าพระองค์คือการแสดงออกถึงความเป็นเลิศของพระองค์ ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะพอใจกับสิ่งธรรมดา เพราะพระองค์ผู้ทรงสถิตในข้าพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์